พัฒนาทักษะทางภาษาด้วย The Fairy Tale of Mine โรงเรียนชุมชนตำบลท่าผา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนชุมชนตำบลท่าผา มีความต้องการพัฒนาและผลิตสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาไทย ด้วย The Fairy Tale of Mine เพื่อให้เป็นกิจกรรมที่มุ่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้น โรงเรียนชุมชนตำบลท่าผา จึงได้ทำโครงการพัฒนาทักษะทางภาษาไทย ด้วย The Fairy Tale of Mine โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เป้าหมายเชิงปริมาณและเป้าหมายเชิงคุณภาพ จำนวนครูผู้ดำเนินโครงการ และจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม ดังนี้ ผลการดำเนินกิจกรรม แยกออกเป็น ด้านนักเรียน ด้านครู ด้านโรงเรียน และด้านอื่น ๆ เทคนิคกระบวนการ และปัจจัยของความสำเร็จ ปัญหาและอุปสรรคที่พบ ข้อเสนอแนะ และแนวทางการต่อยอด และนี่คือตัวอย่างผลงานนักเรียนที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมตามโครงการพัฒนาทักษะทางภาษาด้วย The Fairy Tale of Mine
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภานารีเขียวทูล วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องหนูมันม่วงกับยายส้ม เช้าวันนี้หนูมันม่วงจะไปตลาดเพราะจะไปซื้อขนม เลยเดินไปตลาด ระหว่างเดินไปตลาด หนูมันม่วงได้เจอหญิงชราคนหนึ่งถือของหนัก หนูมันม่วงก็เลยเดินไปช่วยหญิงชราคนนั้น พอหนูมันม่วงเดินไปถึง หนูมันม่วงได้พูดกับหญิงชราว่า มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย หญิงชราเลยบอกว่าได้สิจ๊ะ พอหญิงชราพูดเสร็จ หนูมันม่วงก็หยิบของที่หญิงชราถือมาถือเอง แล้วให้หญิงชราถือนิดเดียว เดิ นไปได้สักพักหนูมันม่วง เลยถามกับหญิงชราคนนั้นว่า คุณยายชื่ออะไรหรอคะ หญิงชราคนนั้นเลยบอกว่า ยายชื่อส้มจ้ะ แล้วหนูล่ะชื่อว่าอะไร หนูมันม่วงเลยบอกว่าหนูชื่อว่ามันม่วงค่ะ ยายส้มเลยบอกว่า อ๋อ หนูมันม่วงได้เดินคุยกับยาย ยายระหว่างเดินไปบ้านยายส้ม หนูมันม่วงกับยายส้มก็คุยกันไปคุยกันมา เสร็จก็ถึงบ้านยายส้มพอดี หนูมันม่วงเลยเอาของที่ถือมาวางให้ยายส้ม เสร็จยายส้มก็ชมว่าหนูเป็นคนดีมีน้ำใจจริงๆ ขอให้หนูเป็นคนดีแบบนี้ตลอดนะ หนูมันม่วงเลยบอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงที่รักคุณเมงวันนี้หนูจะมาพากย์เสียง นิทานเรื่องน้องกิฟไม่อยากเป็นยักษ์ น้องกิฟเป็นเด็กน่ารัก ยิ้มง่ายและคุยเก่ง วันนี้เป็นวันหยุดน้องกิฟจึงชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้าน ในขณะที่น้องกิฟกำลังเล่นตุ๊กตาตัวโปรดอยู่นั้น มีเพื่อนคนหนึ่งเห็นจึงอยากเล่นบ้าง แต่น้องกิฟรู้สึกห่วงจึงไม่ยอมแบ่งให้เล่น น้องกิฟกับเพื่อนยื้อแย่งตุ๊กตากันไปมาจนน้องกิฟรู้สึกโกรธ น้องกิฟโกรธเพื่อนมากจึงกรีดร้องเสียงดัง กระทืบเท้าปาของเล่นกระจัดกระจายจนเพื่อนๆตกใจ เวลาที่น้องกิฟโกรธหัวใจของน้องกิฟจะเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้น แทบจะระเบิดออกมา ใบหน้าที่น่ารัก เริ่มกลายเป็นสีแดงเลือดๆจนกลายเป็นสีแดงแจ๋คุณแม่จึงเข้ามากอดแล้วบอกว่า น้องกิฟลองนับหนึ่งถึงสิบหรือหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆดูสิจ๊ะ น้องกิฟยิ้มดีใจ หลังจากนี้น้องกิฟจะพยายามไม่โกรธเพื่อนๆ เพื่อนๆก็กลับมาเล่นกับน้องกิฟอย่างสนุกสนานเหมือนเดิม